สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรัก ความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ สวัสดีชาวสอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ Welcome Welcome ค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านนะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณใน สิบหก ถึงสามสิบ เมษายนนี้เรามาดูที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้น มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป โอเคไหมจ๊ะ มากันที่ราศีถัดมาเหลือแค่สองราศีเท่านั้น มากันที่ราศีมีนก่อน เพราะว่ามีนจะเป็นราศีหลังๆทุกครั้ง เอานี้สลับให้มีนมาต้นๆหน่อย เดี๋ยวมีนจะน้อยใจนะจ๊ะ โอเคไหมมา เรามาดูกัน ขอดูสถานการณ์ของคุณก่อนมีนจ้า The Lover นะ รักใคร ไปแอบรักใครเขาหรือเปล่า อ่า ถ้าความรักไม่ดีเลื่อนผ่านเลยนะคะ เลยไปเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์อ่านในแนวของความรักที่ค่อนข้างจะมีปัญหา ถ้าเป็นความรักที่มีความสุขกันดีรักกันดีจะแต่งงานกันแล้วอย่ามาดู เดี๋ยวพลังงานมันจะไม่ดีเปล่าๆ โอเคไหมอ่ะไปดูคนที่คุณรักซิเมน คนที่คุณรักคนที่คุณหมายปองที่คุณไปแอบชอบเขาเนี่ย มันได้ดั่งใจไหม The Emperor ค่ะ คุณอาจไปคุยกับคนที่เขามีอายุมากๆหน่อย หรือคุณอายุมากๆก็ได้นะคะไพ่เป็น vice versa ได้ในการอ่าน คนคนนี้ชอบ control ไหม ชอบ control ชอบอ่า เขาเรียกว่าอะไร ชอบ ขี้หึงขี้หวงไหม โอ้ ไพ่ของเขาดีจังเลย มีแต่เอ Major Arcana มาทั้งนั้นเลย อ่ะ มา วางไพ่หมดแล้ว ไพ่ของคุณ ไพ่ของเขา ไพ่ของเราสองหรือสามคนก็ไม่รู้ ไพ่ของคุณเป็น The Lover ค่ะ The Lover ไพ่แห่งความ อ่า เขาเรียกว่า ไพ่แห่งโชค อ้าว อาจารย์ลืมไมค์ ไม่เป็นไร ลืมแค่ต้นๆเองนะคะ โอเคว่าลืมแค่ต้นๆ แค่ต้นๆ แค่ต้นๆ อ่ะ เดี๋ยว โอเค ขอโทษทีค่ะ อ่า ไพ่ของคุณใบแรก อ่ะ เพิ่งเปิดไพ่ใบแรกนะคะ อย่ากังวลไป เพิ่งจะเปิดไพ่ใบแรก <laughs> อาจารย์ก็ลืมอย่างนี้ตลอดนั่นแหละ พักหลังๆไม่ค่อยลืมนะ พยายามจะนะ อาจารย์กินปลาเยอะพักหลังๆอ่ะ จะได้จำอะไรได้ดีๆ ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The Lover ค่ะ Lover คือไพ่แห่งความรัก มีความ อ่า เขาเรียกว่าเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นไพ่แห่งวาสนาพาไปนะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ถูกใจ หรือคนเก่าก็มารถที่ถูกใจ เป็นลักษณะของการถูกใจใครสักอย่างหนึ่งเป็นความรักความสัมพันธ์ในแบบของบางทีเราไปแอบชอบคนมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคนนั้นก็อาจจะมีเจ้าของแล้ว คุณอาจจะอยากไปหยิบยื่นไมตรี หยิบยื่นโอกาส แต่เขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรือคุณก็ยังอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ แต่ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม The Lover แบบนี้ก็คือเหมือนชอบนั่นแหละ ต่างคนต่างชอบกันเวลาเจอกันเวลาคุยกันแล้วมันคลิก มันคลิกกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตกร่องปองชิ้นหรือจะลงเอยกันนะจ๊ะประมาณนั้นหรือเปล่า อ่าไพ่ของคุณอาจจะเกิดความอยากได้ความชัดเจน เหมือนสภาวะของคุณเกิดความคลุมเครือว่าเราชอบเขาเนี่ย เรามีใจให้กับเขาเนี่ย ที่ผ่านมาเขาเคยมีใจให้กับเราบ้างไหม หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำอะไรเพื่อเขาทุกอย่าง มีความชัดเจนให้เขา เอาอกเอาใจเขา เพราะรักเขาไง เพราะรักเขาก็พยายามทุ่มเทอะไรกับเขาเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่คุณได้กลับไม่ได้ได้อะไรมาเลยก็ได้ ในบางคนอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วเขาก็ เขาบอกว่ารักแต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาบอกว่ารักแต่เขาก็ไม่ได้ดูแลประมาณนั้นหรือเปล่าจ๊ะเมน อยากได้ความชัดเจนค่ะ หรือในบางคนอาจจะนิ่งๆเฉยๆไม่พูดกันไปแล้ว คุณก็อาจจะแบบเจ็บอะเจ็บกับความรัก เจ็บกับความผูกพันระวังเรื่องของ เมนระวังเรื่องของการไม่สบายด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ๆก็ไม่สบายแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเข้าโรงพยาบาล ความเจ็บป่วยอาจจะติดโควิดก็ได้หรือไม่ก็คนรอบข้างให้ดูคนรอบข้างบุตรบริวารลูกหลาน คนในครอบครัวให้ระวังมีการเจ็บป่วย มีการของคนเจ็บป่วย แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการเงินด้วย การเงินประมาณว่าถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ว่าถ้าคุณมีหนี้สินอยู่หนี้สินก็ยังแก้ปัญหาได้ยากเต็มทนนะคะต้องต้องพักเบรกสักแป๊บหนึ่งพักใจสักแป๊บหนึ่งเหมือนช่วงนี้มีแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีเข้ามาในชีวิต เหมือนก็เหนื่อยล้ามาก เหนื่อยเหลือเกินล้ามากขอพักก่อนได้ไหมขอตั้งหลัก ขอตั้งตัวขอพักฟื้น มันอ่อนแอทั้งร่างกายทั้งจิตใจประมาณนั้นนะจ๊ะ The Lover มาบอกอะไร คุณอาจจะไปเจอคนนี้นะ ไปเจอคนที่แบบ เรารู้สึกถูกอกถูกใจ เป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตค่ะ ไพ่แห่งพรหมลิขิต คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีกันนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะในความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีบุคคลที่สองสามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณขี้หึงไหม อารมณ์ของคุณอาจจะขี้หึงขี้หวง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์เหมือนกันนะ แต่ใช้ความคิดใช้สมองมากกว่าใช้ใจ ประมาณว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม คุณรู้คุณอย่างรู้คุณคิดได้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยบางทีถ้ามันไปไม่รอดหรือไปไม่ได้เนี่ย คุณก็มองว่ามันก็น่าจะจบกันได้แล้ว น่าจะจบ หรือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบนี้มาเนิ่นนาน แล้วมันก็ยังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ รู้ทุกอย่างรู้หมดแต่อดไม่ได้ ก็พยายามจะตัดบางคนนะบล็อกไลน์บล็อกเฟซตัดใจออกมาจากความรักกับใครบางคนที่เราอยู่แล้วมัน ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะไปร่วงรู้อะไรมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เกิดการทะเลาะกันเกิดความบาดหมางซึ่งกันและกันเกิดไปรู้ว่าเขามีคนอื่นที่ไม่ใช่เราหรือก็แอบคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ที่ผ่านมาคุณก็บอกว่าคุณพยายามปรับตัวนะปรับตัวด้วยความอดทนพยายามปรับตัวอดทนอดกลั้นหรือพยายามที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้แต่มันก็ ไม่ได้ทำให้ รักของคุณ มันดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้น อยากหลุดพ้นแล้วค่ะ จริงๆตัวคุณเองเนี่ยก็มีคนค่อนข้างเข้าหาเยอะนะมีช้อยเยอะมีตัวเลือกเยอะรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้ เริ่มกลับมารักตัวเองแล้วค่ะมันมองดูว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเขาไม่ให้ราคาอยู่แล้วเขาไม่ดูแลรู้เขาบอกว่าเขารักแต่เขาไม่เคยใส่ใจเขาบอกว่าเขาทำตัวเหมือนมีเยื่อใยเขาทำตัวเหมือนรักแต่เขาไม่รักประมาณนั้นหรือเปล่า คุณเริ่มกลับมารักตัวคุณเองค่ะเก้าถ้วยคุณบอกว่าตัวคุณเองก็มีช้อยเยอะนะคนที่เขามาให้เลือกเยอะแยะแต่คุณก็อาจจะคนที่เขามาให้เลือกมันอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ชอบก็ได้คือคุณรักปักใจกับคนคนนั้นไปแล้วไงก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้คุณอาจจะตัดสินใจที่จะโฟกัสกับงานหรือว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณสองคนอาจจะจะดีลงานกันนะคะมีความช่วยเหลือกันในด้านของการงานที่มันยังที่ยังตัดไม่ขาดกันหรือว่าที่ยังต้องเจอต้องเจอยังต้องผูกพันกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะงานที่เราจะต้องติดต่อประสานงานด้วยเขาอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องในที่ทำงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันก็เป็นไปได้คุณอาจจะอยากอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเพราะผลประโยชน์ของคุณเองหรือเปล่า หรือว่า The Empress หรือว่าเขาคนนั้นเนี่ย หรือคุณเองก็ได้นะ The Empress อืมอ๋อโอเคเขามี The Emperor คุณมองว่าคุณเองก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะคะหน้าที่การงานหน้าตาชีวิตคุณก็ perfect เหมือนกันอะเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของคุณเองน่ะ ไปสนใจกับงานดีกว่าถ้ามาอยู่ในรักที่เขาไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ราคาหรือว่าเขาสนใจเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนทำตัวเหมือนจะสนทำตัวเหมือนมีเยื่อใยทำตัวเหมือนรักแต่ก็ไม่รักทำตัวเหมือนจะเลือกแต่ก็ไม่เลือกสร้างความคลุมเครือในหัวใจสร้างความทุกข์ให้กับคุณไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวคุณเองน่าจะดีกว่าค่ะในบางคนเกิดเลิกราห่างกันออกไปแล้วก็กลับมารักตัวเองรักเริ่มต้นใหม่กับชีวิตในบางคนอาจจะเกิดการเริ่มต้นมาระวังนะคะถ้าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครถ้าเป็นผู้หญิงระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์อาจจะท้องได้ถ้าเป็นผู้ชายก็ระวังไปไทเขาไปทำใครก็ท้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังแฟนเราไปทำคนอื่นท้องก็เป็นได้เหมือนกันนะจ๊ะ รักที่มาโดยโชคชะตาค่ะพรหมลิขิตโชคชะตานำพาซึ่งคุณสองคนให้มาเจอมาเจอแต่ไม่ได้ให้เป็นคู่กัน บางทีเจอกันแล้วแล้วมันทำให้เราเสียใจด้วย ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราอาจจะคิดว่าเราไม่อยากเจอคนคนนี้เลยเราอยากจะ กลับไปย้อนเวลาที่จะไม่ให้เจอไม่ให้เจอเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียใจเหมือนตอนนี้อารมณ์ประมาณนั้นจ้ะอืม คนที่คุณรักอ่ะเขามี The Emperor ค่ะ Temperance The Sun The Hermit อ่าเจ็ดเหรียญแล้วก็ เจ็ดเหรียญแล้วก็หกดาบ Emperor อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆเขาก็มีดีเขาก็มีดี Emperor เนี่ยถือว่าคนที่มีดีคนที่มีดีคนที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการทำงานอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆอาจจะอายุมากหน่อยเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานก็ได้เป็นผู้จัดการเป็นตำรวจทหารราชการชอบสั่ง ชอบใช้อำนาจ ชอบใช้การ ควบคุมบางครั้งการควบคุมมาจากคำพูดคำสั่งหรือพูดไกลๆพูดหวานล้อมหรือพูดให้เราทำตามนั่นแหละคือพูดอย่างคือเขาเรียกว่าพูดอย่างมี อะไรอะพูดอย่างมีทักษะเพื่อให้เราคอยตามอืมประมาณนั้น Temperance รักของคุณนี่เปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีการ balance หรือระยะทางมามีผลกับความรักความสัมพันธ์คะ เขามีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายอย่างไงย้ายงานย้ายการย้ายบ้านหรือเปล่าเขาย้ายไปอยู่ไหนแล้วเขาย้ายหนีคุณไปหรือเปล่า <laughs> อาเมนเขามีความสุขดีหน้าที่ของเขาค่ะ อ่า The Sun เนี่ยหมายถึงความสุขความสุขความสัมพันธ์ที่มีความสุขเขาอาจจะไปมีความสุขกับคนอื่นแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขามีหน้าที่การงานที่ดีประสบความสำเร็จชีวิตมี The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่เขามีมีชื่อเสียง มีหน้ามีตาทางสังคมมีความสุขได้ด้วยตัวตัวเขาเองค่อนข้างมีความมั่นใจและ proud ในตัวเองมากคือคน proud เนี่ยคือแบบ ฉันมีคนมาจีบเยอะนะฉันเนี่ยคนนู้นก็มาชอบฉันคนนี้ก็มาชอบดูแบบว่ามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาในความมีเสน่ห์ของตัวเองประมาณนั้นนายจ๊ะแต่คนคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้มากแล้วก็ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงคือถ้าเขาอยากทักคุณเขาก็ทักนะถ้าคุณคือความสุขเขาก็จะทักแต่ถ้าทักกันไปแล้วมันเกิดความทุกข์เนี่ย ก็ไม่อยากทักเป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากคิดแล้วไม่ค่อยพูดเออประมาณนั้น ไหนดูซิเดี๋ยวดูซิคุณอาจจะคุยกับแม่ค่ะ ขอดู The The Emperor ค่ะ The World ค่ะ The World เก้าดาบเขามีความเครียดสามถ้วย เขาเป็นเพื่อนกับคุณไหมหรือคนคนนี้ชอบปาร์ตี้ชอบปาร์ตี้ชอบลื่นเริงหรือตัวคุณเองชอบปาร์ตี้พวกช่วงรอบเรื่องชอบปาร์ตี้ชอบลื่นเริงจนทำให้เขาเกิดความหึงหวงก็เป็นได้เหมือนกันนะเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบให้ใครเขามายุ่งยุ่งวุ่นวายกับตัวตนของเขาเองหรือว่าคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเหมือนอยากให้อยู่ในโลกของเขาอยากให้อยู่กับเขาอยากให้ฟังเขาอยากให้เขามีเขาคนเดียวอะไรประมาณนี้ก็ได้คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมสถาบันเออ The Hermit The High Priestess คนคนนี้มีความลับเยอะจริงๆด้วย ในท่าทีนิ่งๆเฉยๆ ในท่าทีที่ดูแข็งๆ จริงๆเขาเป็นคนคิดเยอะนะ เป็นคนคิดมาก โอ้โห ไพ่เขา มีแต่เดฮมีแต่ Major Arcana มาทั้งนั้น ค่อนข้างเอาแต่ใจคนคนนี้ด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่มีลูกน้อง มีบริวาร มีคนในสังกัดเยอะแล้วก็สั่ง ชอบสั่ง ชอบ control จนชินเป็นนิสัยประมาณนั้น Strength คือความอดทนค่ะ คนคนนี้ก็ผ่านโลกมาเยอะนะ ที่เขาผ่านโลกมาก็ชีวิตเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านโลกมาผ่านโลก คนที่ผ่านโลกมาเยอะก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะเรียนรู้อะไรมาเยอะผ่านชีวิตมาเยอะก็ค่อนข้างระวังตัวกับความรักความสัมพันธ์ The Star มีการเยียวยา balance ตัวเองถามว่าเขาทุกข์ไหมเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าคุณกับเขาจบกันถ้าถามว่าเขาทุกข์ไหมไม่เขาอาจจะแบบ ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันจบไป ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็น toxic หรือมันไม่ดี มันไม่ได้ทำให้ใจรื่นเริง มันไม่ได้ทำให้ใจเป็นสุข ถ้าอยู่แล้วมันทำให้ต่อกันเป็นทุกข์ก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้น คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ The Star ราศีกุมสิงห์นะจ๊ะอ่ะมาดูกันสิว่า สิบหก สิบหกถึงสามสิบ นี้นะคะ มีเมษานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร การเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองไหม The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ห้าอาสิบถ้วยค่ะ ในใครบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วไหม หรือในใครบางคนอาจจะกลับไปอยู่นั่นนะมีครอบครัวจริงๆ อาจารย์ว่าในใครบางคนอาจจะเป็นการความคบของคุณคุณอาจจะไปแอบชอบคนมีเจ้าของแล้ว เขารักครอบครัวสิบถ้วย แต่เขายังพัวพันกับคุณค่ะ เรื่องของสิบแปดบวกบ้าง เรื่องของความรู้สึกในใจบ้าง เรื่องของวิบากกรรมบ้าง เพราะฉะนั้นคุณกับเขายังกลับมา กลับไปกลับมากลับมากลับไปกันกี่รอบแล้วจ้ะ ในรอบปีนี้กี่ครั้งแล้ว เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวพอแค่นี้ เรารู้สึกว่า in love กับใครสักคนที่มันลืมไม่ได้ มันคอยหลอกหลอนเรายามหลับยามฝันยามตื่น เขายังมาอยู่ในหัวสมอง เขายังทำให้เราเป็นทุกข์ รักไปทุกข์ไปรักไปเจ็บไปรักไปช้ำไปกับรักคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือตัวคุณมีครอบครัวแล้วจ้ามีน อืม ในความสัมพันธ์เนี้ย The Death มาบอกว่าอะไร The Death มาบอกว่าจริงๆมันมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กันหลายๆครั้ง แต่จริงๆในความรักครั้งนี้ไพ่แนะนำว่า ต่อให้การกลับมาเริ่มต้นใหม่นั้น ความรักนี้มันก็ไม่ success ค่ะ รักนี้ไม่ได้ทำให้มีความสุข รักนี้มันเป็นรักที่ซ่อนเร้นปิดบัง เพราะฉะนั้นมันไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นเงาสลัวสลัวไม่ได้มีความชัดเจนในความรักที่เราไปแอบรัก ผัวชาวบ้านเขา มันไม่ได้สุขใจ มันทำให้มันสุขแป๊บเดียวอะสิ มันเป็นภาพของ The Devil เนี่ย เป็นไพ่แห่งภาพลวงตา เป็นไพ่แห่งทำให้เราเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟอะเห็นแสงไฟมันสวยหรูเขามอง แรกๆที่คบกันมองถึงความสุขความสัมพันธ์ที่มันดี มี passion ต่อกันมีความต้องการเสมอภาคกัน แรงดึงดูดเข้าหากัน แต่พอไปสักพักใหญ่ๆ passion นั้นมันเริ่มจะมาเป็น passion ละ มันเริ่มเป็นความหงุดหงิดหัวใจ มันเริ่มเป็นความทุกข์ มันเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องการมากเกินไป อย่างเช่นถ้าเรารักใครมากเกินไป เราต้องการให้เขาดูแลเขาใส่ใจ ให้เขาแคร์เรา ให้เขา take action ซึ่งพอมันไม่ได้เราก็จะเจอความทุกข์ใช่ใช่ไหมมีน เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าวิบากกรรมครั้งนี้ค่ะจักรวาลเหวี่ยงเขาให้คุณ เพราะฉะนั้นการอยู่ในวิบากกรรมอยู่ยังไง นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้กับวิบากกรรม อย่าวิ่งพุ่งเข้าไปชนก็แล้วก็อย่าตัด เพราะว่าการตัดไม่ใช่ไม่ได้ตัดหมายถึงว่า คืออยู่แบบประมาณว่าถ้าเขาจะคุยก็คุยมา แต่ก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนานะ คือหล่อเลี้ยงหัวใจแค่นั้น แต่ถ้าคุณดิ้นมากมันจะยิ่งรัดคอ ยิ่งเจ็บ ยิ่งทุกข์ ยิ่งทรมานนะจ๊ะอืม คุณอาจจะคุยกับพฤศจิกมังกร อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนคนนั้นเขาในความรู้สึกของเขาที่เขาคิดกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาทำอะไรลับหลังคุณอ่ะเขาพูดไม่จริงหรอกเขาพูดปดไม่ซื่อแล้วค่ะเจ็ดดาวเป็นลักษณะของคนที่พูดอย่างทำอย่างทำอะไรลับหลังหรือเขาส่องคุณอยู่นะหรือคุณไปส่องเขาก็ไม่รู้ล่ะต่างคนต่างส่อง justice ค่ะในบางคนอาจจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือตัวเขาเองหรือตัวคุณอาจจะมีภาระผูกพันในด้านสัญญาข้อกฎหมายทะเบียนสมรสประมาณนั้นโอ้โหไพ่เขาเป็นอะไรเนี่ย มีแต่ Major Arcana ล้วนๆค่ะคนคนนี้อาจจะทำงานในองค์กรตำรวจทหารราชการเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าจะใช้ใจเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆไม่ตอบสนองเมื่อรับรู้ในการกระทำของใครเขาเจ็บไหมเจ็บสิจะเป็น ผู้ชายบางคนก็เจ็บเป็นผู้หญิงบางคนเห็นเขานิ่งเห็นเขาเฉยใช่ว่าเขาจะไม่เจ็บเขาเจ็บเขาทุกข์แต่เขาไม่ตีโพยตีพายโวยวาย ร้องแรกแหกกระเชิงออกมานั้น <laughs> เออคุณอาจจะคุยกับสิงห์ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขาบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่เคยไว้ใจคุณเลยหนึ่งเขาไม่ไว้ใจเขาส่องคุณตลอดสองเขาไม่ได้ความเป็นธรรมจากความสัมพันธ์นี้เหมือนตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็ไม่ได้ เหมือนคุณก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ราคาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเออประมาณนั้นเขาก็เลยรู้สึกทุกข์เหมือนกันนะที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ นั่นแหละอ่ะไปต่อกันซิที่ อ่าคุณล่ะ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดอย่างไรกับเขามีน คุณคิดอย่างไร คุณคิดยังไงกับเขาคะ The Emperor ค่ะ โอ้ ชอบสั่งชอบ control เหมือนกันนะคุณน่ะ ในโลกาใบนี้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจชอบควบคุม ควบคุม control อยากให้ได้อย่างงู้นอยากให้ทำอย่างนี้ต้องการอย่างนั้น คุณอาจจะมองเขาว่าคุณเองก็มีคนอื่นๆอยู่ไหม คุณอาจจะมองเขาว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ คุณเลยคิดว่าไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ในบางคนอาจจะเกิดการทะเลาะกัน อาจจะจับได้ จับโป๊ะแตกของเรื่องของการและการแอบไปสืบไปส่องแล้วไปเห็นว่าเขาคุยกับคนอื่น เขาไปหลีคนอื่น เขาไปเก๊กคนอื่น ประมาณนั้น คุณเลยพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น ก็ไม่ได้มีทิศมีทางหรือมีอะไร สถานะก็ไม่มี คุณเลยพยายามที่จะเดินออกมา กับแต่ถามว่ายังหึงอยู่ไหมยังหึงยังหวง แต่แต่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนที่คุณต้องการได้ เจ็บเหมือนกันที่จะเดินออกมาอยากเดินออกมาไหม ก็ไม่ได้อยากรักออกมาทั้งๆที่ยังรักออกมาทั้งๆยังต้องการนะจ๊ะใช่ไหมอ่ะ คุณจะเขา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  คนที่เลิกกันไป คนที่จบกันไปแล้ว มันมีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาหรือมีโอกาสที่จะ มาสานสัมพันธ์แล้วก็เริ่มกันใหม่ได้อีกไหมในคนที่จบไปแล้ว ในคนที่พังไปแล้ว ถ้าคนที่ยังไม่พังก็ระวังไว้ด้วย เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างสั่นคลอน ระวังความรักถูกเปิดเผย ไม่รู้ใครจับได้ใคร เขาจะทำอะไรไหม เขายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เอาจริง เขายังอยากอยู่ค่ะ แต่คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างโฟกัสกับงานกับเงินรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย เขาชอบความสัมพันธ์ที่เป็น one night stand ความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดผูกพัน คือรักกันชอบกัน แต่ ไม่ต้องมีสถานะหนึ่ง ไม่มีสถานะสอง มีขอบเขตในการคบกัน ไม่ได้ควบคุม control ซึ่งกันและกัน เขาชอบความรักที่ให้อิสระค่ะ อิสระที่จะทำอะไรก็ได้ อิสระที่จะรัก อิสระที่จะไปไหน อิสระที่จะทำอะไรก็ได้ เป็นคนที่มีอิสระนะจ๊ะ คืออย่าผูกพันอะไรนะ รักนะอย่าผูกมัดอย่าผูกพัน แต่เขายังอยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้ เพราะในบางคนยังดีลกันในเรื่องของงาน ยังดีลกันในโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำร่วมกันไหม หรือเขาไปทำงานแล้ว เขาไปทำงานแล้วหรือเปล่า ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย รักตัวเองเป็นประมาณนั้น จะทำอะไรไหมเหรอ อ๋อ เดี๋ยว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  จะทำอะไรไหม อาจจะมีการกลับมาค่ะ มันกลับมากี่ครั้งกี่รอบแล้ว อ่ะ คุณล่ะ คุณอยากจะ take action หรือจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้อีกไหม ที่ห่างกันไป ที่ไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์กันแล้ว คุณอยากจะทำอะไรอีกไหมคะ เครียดอยู่นะคิดอยู่คิดอยู่แล้วก็นิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อารมณ์ของคุณไม่ค่อยนิ่งช่วงนี้เหมือนสวิงสวายเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากเลิกเดี๋ยวอยากไปต่อเดี๋ยวพอแค่นี้ในใจของคุณน่ะจริงๆน่ะคุณก็ไม่ได้อยากเลิกหรอกเพียงแต่คุณอยู่แล้วคุณไม่ได้มีความสุขเขาไม่เติมเต็มคุณถ้าเขาเติมเต็มคุณคุณก็ไม่ได้อยากเดินออกมาเพราะฉะนั้นจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มี passion หรือมี sex appeal เซ็กที่ดึงดูด มันจะมีการกลับมาอีกนั่นแหละอืมไม่รู้ใครจะง้อใครนะ มันจะมีค่ะมันจะมีเหมือนเวลาเราอยู่เขาก็ไม่เคยดูแลแต่พอเราจะไปพอเราหายไปสักสองสามวันทักเรามาพอทักเรามาเราก็ดีใจวิ่งกลับไปอยู่ที่เดิมประมาณนั้นโอเคป่ะอ่ะ อ่ะไปต่ออาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะอาจารย์เปิดจองตะกรุดนะคะตะกรุดช้างผสมโขงเป็นณมหาเมตตานะคะสุดยอดมหาเสน่ห์แห่งปีสองพันสอง สองพันยี่สิบสอง นี่เลยนะอาจารย์พูดจริงๆนะเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูถ้าคนที่ทำการค้าเจรจาพาทีเรื่องของการค้าขายอาจจะทำให้คนซื้อสินค้าของคุณมากขึ้นมีลูกค้ามามากขึ้นถ้าเป็นลูกน้องเขาเอาไปพกไว้เวลาไปไหนก็อธิษฐานจิตเอาไปก็อาจจะนายจะให้ความรักความเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครแบบอยากเข้าใกล้เป็นเสน่ห์แล้วก็ในเรื่องของคนรักจะเคยที่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเคยพูดกันแล้วมันทะเลาะกันหรือบางคนที่เลิกกันไปอาจจะมีการมัดจิตมัดใจผูกจิตผูกใจตะกรุดลงยันยันนี่เขียนเองนะคะยันนะคิดถึงยันนะร่ำไรยันเกี่ยวชู้แล้วก็ยันนะคำหนึ่งซึ่ง ส่วนผสมเขาเรียกว่าอะไร มวลสารมวลสารที่อยู่ในตะกรุด เป็นเป็นเป็นยี่สิบสามสิบมวลสารซึ่งมวลสารแต่ละมวลสารนี่คือณเมตตามหานิยมทั้งนั้นทุกๆมวลสารที่ใส่ลงไปเนี่ยเป็นมวลสารเล็กๆที่ผสมลงไปเนี่ยมันสุดยอดมวลสารแล้วทั้งนั้นนะคะลองดู รายได้สมทบ สร้างโบสถ์ที่วัดเขาบางเหยพิธีจะจัดพุทธพิธีพุทธาภิเษก วันที่สิบอ่าไม่ใช่สิบหกค่ำ สิบห้าค่ำเดือนหกวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะจองตอนนี้จะได้รับของจะได้รับตะกรุดพุทธาภิเษกเสร็จประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมถ้าสนใจใต้คลิปแอด มันจะมี ไลน์แอดให้กด ไลน์ แอดไปเพื่อไปจองใน ไลน์ แอดนั้นนะคะมีจำนวนจำกัดมีรุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้นไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะสุดยอดแห่งมหาตะกรุดแบบนี้ลองดูนะคะสายมูไม่ควรพลาดนะบอกตรงๆนะเพราะอาจารย์เนี่ยไม่ได้พูดตรงๆไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นคนมาออกสายนี้แต่ได้รับความเมตตาแล้วก็ได้จัดรับรับการจัดสร้างขึ้นลองดูเพื่อจะดี อ่ะไปดูเขาว่า เขาคิดยังไงกับคุณในใจ The Lover รักค่ะ รักแต่ไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบไม่ไว้ใจ ไม่ชอบความกังวลใจ ไม่ชอบความบาดหมาง คือถ้าเรารักกันเนี่ย เรามีความรักต่อกันเนี่ย แต่ถ้าชวนกันทะเลาะหาเรื่องกันอยู่ตลอดเวลา คอยจุกจิกจู้จี้ คอยหาเรื่อง ซึ่งเรื่องที่จะหามันเป็นเรื่องจริงก็ตาม เช่น ความหึงหวง ความไม่เข้าอกเข้าใจ ความไม่ชัดเจน คือมันมีเรื่องสารพัดปัญหาที่จะเข้ามาให้คุณแก้ไข ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่อยากได้ เขาเบื่อกับความ เขาอยากได้ แบบว่าอยู่กันแล้วมีความสุขมากกว่าความทุกข์อะประมาณนั้น จริง เขาก็ขี้น้อยใจเหมือนกันนะ เขาก็มองคุณว่าคุณอาจจะ เขาอาจจะเป็นช้อยของคุณก็ได้ คุณอาจจะมีคนในความสัมพันธ์หลายๆคนไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ในบางขณะที่อ่าน เขามองว่าคุณเองก็เสน่ห์แรง คุณเองก็อาจจะไม่ซื่อกับเขา เขาก็ค่อนข้างกังวล แต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็ทำเป็นเหมือนไม่เจ็บไม่รู้สึก แต่จริงๆรู้สึกค่ะ โอเคไหมอ่ะ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะ เก้าถ้วยฉันก็มีคนของฉันมากมาย เออ เจ็ดถ้วยเก้าถ้วยป้าเสน่ห์แรงอะไรขนาดนั้นเมนนะจ๊ะ คือคุณเองคุณก็บอกว่า The Devil จริงด้วยใครสักคนมีเจ้าของแล้ว แอบคบแอบคุยแอบชอบ แอบกิ๊ก แอบให้แฟนของตัวเองเผลอแล้วมาเจอกัน ประมาณนั้น ไพ่ของคุณคุณรู้สึกถึงความฝันค่ะ รู้สึกถึงฝันเห็นเขายังคิดถึงเขาบางคนเลิกรากันไปนานแสนนานแล้ว แต่ยังไม่เคยลืมได้ ยังไม่เคยทำตัดเขาออกไปจากได้จากใจสักที มีความรู้สึกถึง อารมณ์ที่แบบเมื่อไหร่นะที่เราจะได้มาเจอกันในความคิดการรอคอย บางครั้งคุณยังรอคอยการตอบกลับ รอการตอบรับ รอข้อความรอห่างๆ อย่างห่วงห่วงหวังในใจลึกๆว่ามันจะมีวันที่ดีสำหรับเราอาจจะมาทักกันได้ หรือเราสองคนอาจจะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ รักนี้ยังไม่สิ้นสุดค่ะ ยังไม่สิ้นสุดทางใจ ตัวเองอาจจะห่างไกลกันไปแล้วก็จริง แต่ใจนั้นไม่ได้นิ่งเลย นะจ๊ะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ อ่า ถึงไหนแล้ว ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับคุณเมน ไพ่แนะนำบอกว่าความอดทนสเตนคุณจะทนอยู่อย่างการความชาญฉลาดการที่คุณรอคอย คุณก็เดินไปข้างหน้าทำงานทำการทำชีวิต สร้างหาประสบการณ์ สร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ให้กับตัวเอง The Sun คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขได้ ในขณะที่คุณก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากุ๊กมากิ๊กมาแอลมาจีบ แต่ก็ไม่ใช่คนที่คุณรัก คนที่มันอยู่ในใจก็คือคนที่อยู่ในใจและยังออกไปจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ ยังออกไปจากมโนยังออกไปจากความคิด ยังออกไปจากตัวตนของคุณไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม คุณอาจจะอยากตัดใจจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ โอเคไหมอ่ะไพ่แนะนำว่าความสุขอยู่ได้ในตัวคุณเอง ความสุขอยู่รอบกายในตัวคุณเอง คุณจะเอาความสุขไว้หรือจะเอาความทุกข์มาคิดก็ตามใจ เพราะฉะนั้นไอ้อะไรที่มันผ่านพ้นอะไรที่มันหายไปแล้วก็ให้มันหายไป อะไรที่มีความสุขก็ดึงเก็บไว้ พลังงานที่ดีเก็บไว้ค่ะ พลังงานไม่ดีทิ้งมันไปเถิดยาวไว้ในชีวิตเลยมันไม่ดีหรอก โอเคไหมอ่ะ จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ